ไปสำหรับวันพุธนะคะ การเงิน การงาน ความรัก ใครที่เกิดวันพุธค่ะยกมือขึ้นใครที่เกิดวันพุธค่ะยกมือขึ้นหลังจากที่รู้สึกว่าชีวิตฉันมันอะไรกับชีวิตนักหนาเนี่ยนะคะหลังจากนี้ใครที่เกิดวันพุธนะพิมพ์เลยจ้า วันพุธดวงของฉันพิมพ์เลยพิมพ์ก่อน แล้วรับคำทำนาย วันพุธดวงของฉันรับไปเลยนะคะในเรื่องของการเงินนะคะคุณรอเงินอะไรก็ตามหรือติดต่อเงินอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเงินคุณจะสำเร็จในเรื่องของการเงินใครที่เป็นลูกหนี้ใครที่ทำบ้านแชร์ใครที่ทำหวยใครจะทำอะไรที่เกี่ยวกับสายเทาๆหรือออนไลน์เตรียมรับเงินก้อนโตเงินนี้มาคือเขาเรียกเงินในอากาศ คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่จากในอากาศขายของในออนไลน์นะคะทำหวยทำหุ้น ทำบ้านแชร์นะคะหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเงิน ปังโดยเฉพาะขายของออนไลน์นะคะก่อนหน้านี้คือใช้คำว่าไงหงอยเหงาเศร้าส้อยหลังจากนี้นะคะคุณจะยิ้มร่า พร้อมรับเงินกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่เกิดวันพุธนะคะหลังจากนี้หลังจากก่อนหน้านี้ที่รู้สึกว่ามีแต่เรื่องใช้เงินมีแต่เรื่องใช้จ่ายมีแต่เรื่องติดขัดมีแต่เรื่องจ่ายออกจ่ายออกจ่ายออกหลังจากนี้นะคะรับเข้าอย่างเดียวนะจ๊ะหลังจากนี้หนูรับเข้าอย่างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันพุธพิมพ์เลยค่ะว่ารับเข้าอย่างเดียวนะจ๊ะในเรื่องของการเงินคุณมีเกณฑ์ได้ลาภลอยด้วยนะคะอาจจะได้ลาภลอยต้อนรับปีใหม่ไทยนี้ก็ได้นะคะมีเกณฑ์ได้รับเงินบ้านรถมรดกเป็นอะไรที่เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนมีโอกาสได้เปิดธุรกิจได้ทำธุรกิจได้ร่วมลงทุนได้ทำอะไรที่เป็นกอบเป็นกำและได้เงินก้อนโตแน่นอน คนที่เกิดวันพุธปังจริง ในเรื่องของงาน ไม่แพ้กันเลยนะคะในเรื่องของงานจะมีเกณฑ์ถ้าใครที่คิดจะทำธุรกิจเดี๋ยวมีคนจะมาร่วมหุ้นร่วมลงทุนมีคนมาทำธุรกิจหรือคนมาชวนไปทำธุรกิจนะคะอาจจะเป็นธุรกิจที่ต่างแดนนำเข้าส่งออกหรือเกี่ยวกับธุรกิจที่ต่างประเทศหรือทำงานกับชาวต่างชาติยิ่งทำงานกับชาวต่างชาติหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับนำเข้าและส่งออกจะยิ่งปัง จะยิ่งเฮงจะยิ่งได้เงินอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามก็ยิ่งรวยยิ่งปังยิ่งเฮงในเรื่องของธุรกิจนะคะ ใครที่ ทำงานประจำนะคะใครที่ทำงานประจำเดี๋ยวหนูจะมีเกณฑ์ได้โปรโมทได้เปลี่ยนขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการเหมือนกับ ยื่นข้อเสนอชักชวนให้ไปร่วมงานร่วมลงทุนหรืออะไรก็ตามในเรื่องของงาน นะคะก่อนหน้านี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่มีตัวตนในที่ทำงานหนูรู้สึกว่าหนูไร้ค่าหลังจากนี้หนูจะมีตัวตนพลิกร้ายกลายเป็นดี ใครที่คิดไม่ดีใครที่หวังใส่ร้ายป้ายสีหนูนะคะ วิบัติแน่นอนเพราะว่าปีนี้ปีใหม่ไทยนี้คือปีของคนวันพุธ พิมพ์เลยจ้ะ ปีของคนวันพุธปังมากบอกเลยนะคะรวมถึงเรื่องความรัก ใครที่แบบว่ากำลังแบบ ไม่มีสถานะกับคนรัก เดี๋ยวจะเริ่มมีสถานะ ใครที่คบกันอยู่แล้วเดี๋ยวจะมีการตกร่องป่องชิ้นนะคะมีการรั่นระฆังวิวากันเลยทีเดียวนะคะผู้ใหญ่อาจจะได้คุยกันหรือคนรักเราอาจจะทำเซอร์ไพรส์สู่ขอเราก็ได้นะคะรวมถึงว่าใครที่อยู่กันนานๆและอยากมีบุตรมีลูกมีเกณฑ์มีบุตรมีลูกนะคะส่วนใครที่ยังโสดนะคะใครที่ยังโสด หนูเตรียมแบบว่าไปเตรียมกระป๋องแป้งชุดลายดอกไว้เลยค่ะ ปีนี้จะเจอคู่ แน่นอน และเป็นคู่ที่หนูรอคอยเป็นคู่ที่มาเติมเต็มแต่ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานี่อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาคนแดนไกล อ่ะแดนไกลในที่นี้อาจจะไม่ใช่คนต่างประเทศก็ได้อ่ะสมมติเราอยู่กรุงเทพเขาอาจจะอยู่เชียงใหม่เราอยู่กรุงเทพเขาอาจจะอยู่ใต้นะคะเป็นคนที่พูดคนละภาษาอย่างเราภาษากลางเขาภาษาอีสานเราภาษากลางเขาภาษาเหนืออย่างนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือลูกครึ่งเลยทีเดียวนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตหนูนะคะเข้ามาเติมเต็มเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาทำให้ชีวิตหนูกลับร้ายกลายเป็นดี หน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวกับรักครั้งนี้นะคะเปิดใจได้เลยนะคะส่วนใครที่มีคู่อยู่ตอนนี้นะคะใครที่มีคู่อยู่ตอนนี้ มันรู้สึกเหมือนเราคบกันมานานจนมันบางทีมันรักกันนะแต่ความรู้สึกบางทีมันจืดจาง นะคะปีใหม่ไทยนี้ชวนกันไปทำบุญนะคะเสริมในเรื่องของความรักให้ไปถวายเปลวไฟด้วยกันถวายหลอดไฟถวายอะไรที่เกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับน้ำมันนะคะเดี๋ยวความรักของหนูจะราบรื่นและก็ส่วนใครที่มีคู่มีเกณฑ์นะคะนิดๆหน่อยๆอาจจะได้ของขวัญของกำนัลจากคนรักหรือได้เดินทางไปฮันนีมูนไปเที่ยวกับคนรักและเดี๋ยวทุกอย่างในเรื่องของความรักมันจะกลับมาเป็น14อีกครั้งนะคะขอแค่ให้คุณลืมอดีตที่ผ่านมาและเริ่มต้นใหม่รักครั้งนี้ก็จะเป็นรักครั้งเก่าที่เริ่มต้นใหม่กับคนคนเดิมนะคะยินดีด้วยมากๆสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะหายเหนื่อยหายเจ็บหายไข้นะคะหลังจากนี้ปีใหม่ไทยหลังปีใหม่ไทยนี้คุณได้เกิดใหม่ กับคนคนเดิมและการเงินใหม่ๆที่เข้าทุกทิศทางยินดีด้วยค่ะ